เลย ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะจ๊ะ โอ้โอ้ สวัสดีค่ะอ่ะยังไงก็มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกับแม่อ้อยแม่อ้อยโบเตอร์พีพี่ทำได้คุณก็ทำได้นะคะคือ มันมีเกิดเรื่องอุบัติเหตุนะคะคือยังไม่ทันจะคือเพิ่งจะเขียนหัวข้อได้นะคะแล้วก็เออจะไปใส่ลิปแต่ดัน มือเจ้ากรรมนะคะมือเจ้ากรรมดันไปกดไส้แม่ก็เลยแบบเอ้ยยังไงก็มาแล้วนะคะก็มาเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสงสัยฟ้าลิขิตให้เราต้องมาเจอกันแน่ๆเลยนะคะ สวัสดีทุกคนแม่ทิพย์มาสวัสดีค่ะนะคะมาวันนี้เรามาตอบคำถามกันนะคะ คิว แอนด์ เอ นะคะเกี่ยวกับตัวแม่อ้อยเองแล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวโบต้าพีนะคะ list มาแล้วนะคะเมื่อคืนคือแบบ เฮ้ยทักกันเยอะมากนะคะตามคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคือแบบ แสดงว่าฉันสวยได้ใจเธอใช่ป่ะเฮ้ยนะคะเอ่อตอนนี้ขอเอาอันนี้ดีกว่าดีกว่า คือคือมันเกิดเรื่องอุบัติเหตุจริงๆนะคะอุบัติเหตุจริงๆนะทีรัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รักจ๋า ไม่เพลงนะคะโทรศัพท์ไม่มีค่ะ เดี๋ยวลูก แม่ต้องแบบว่า ต้องการจะปากแดงนิดนึง มาค่ะ อ่า นะคะเป็นคนชอบใส่ก็ต้องมีนิดนึง นะคะ อ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้ว ไม่ต้องแดงมากแม่ สวัสดีค่ะสวัสดีมหาราณีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ ก็ว่าจะใจรีบใส่เลยว่าเออมือนะคะเป็นคนใส่เจ้า มาค่ะนะคะเตรียมโทรไม่เสร็จเลยโอเคอัดเร็วนะเร็วนะคะ <coughs> ขอจิบน้ำก่อนนะคะเพิ่งให้เอ่อเพิ่งที่เพิ่งจะเสร็จนะภารกิจของแม่นะคะ อยากให้เห็นจังเลยใครเพิ่งเห็นโทษ นั่นนะเจ้าเนาะ ตอนออกกล้องนี่ตอนพวกนี่งามนะเจ้าเนาะตอนป้อนเข้าลูกนี่ปะโทษเงือโซเงือโศก นี่คือความจริงใช่ไหมเราอยากเปิดตัวนี้จังเลยค่ะ เออโอเค แสงจะได้เข้านิดหนึ่งเอออย่างนี้สินะคะอย่างนี้สิ สวัสดีทุกคนเลยเสียง เสียงสุดๆอะไรอะเสียงหลุดเหรอ เสียงหลุดเหรอคะเสียงหลุดไหมเจ้า มาอ่ะนี่มาแล้วเหรอเสียงดีหรือยัง มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะแม่อ้อยมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่ต้องจักใจนะคะทำไมตัวเล็กลงทำไมผอมลงทำไมหน้าเรียวหน้าวีจังเลยทำไมแบบผิวพรรณดีขึ้นไม่ไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะไม่มีอะไรเยอะไม่ตื่นขึ้นมาก็สวยแบบนี้เลยอะค่ะ จ้า ฝนเด้อฝนเด้อ ฝนตกที่บ้านตอนนี้คือฝนตกจ้ะ นะคะ แล้วคือ ดู ดู แล้วคือ เอาผ้าโปกหัวมาแล้วหนึ่ง จ้ะ เอาผ้าโปกหัวมาเลยนะคะคือตื่นมาเนี่ยแม่ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะก็จะสวยพริ้งไปเลยนะคะไม่อะไรเลยค่ะลูกเยอะไม่เป็นไรนะคะลูกเยอะก็เอออารมณ์ดีนะคะ
ไม่ได้เมมาทำไม
อ่ะต่อนะคะอย่ากวนแม่ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ไปกินกับออมไป สามคนนะ เอาอันนี้ใส่หัวไปด้วยเด้อ อันนี้นะคะ เด้อเด้อเด้อ อ่ะพลเมตรฝากพี่ออมด้วยนะ สินด้วย เอาผ้าพกหัวไปตัวเลย นี่คือเด็ก ต่างก็ฝนตกนะคะ ฮะ อ่ะเชิญค่ะคุณ เดินไปละ เออนะคะอ่ะต่อจ้ะฟางก็ตกนะคะเชียงรายก็ตกค่ะมืดมาตั้งแต่เช้าเลยคือผ้าห่มยังไม่แห้งเลยนะคะผ้าห่มผ้านะคะยังไม่แห้งเลยนะคะแล้วก็ อ่า คิว แอนด์ เอ วันนี้นะคะถามว่าแม่อ้อยเนี่ยนะคะหลายคนบอกแม่ไม่หายไปนะคะก็หายหายนะห่างแต่ไม่หายนะเพราะมีภารกิจแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเกิด ภาวะความท้าทายนะคะแม่ใหม่เสียใหม่ดิ โอเคไหมคะฮัลโหลค่ะ ติดติดดับดับเหรอคะ ฮัลโหลค่ะ โอเคหรือยังคะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณมากค่ะ เสียงหายไหมถ้าหายก็จะเอาออกแล้วนะ โอเคไหมคะเสียงดีไหม เสียงชัดเจนขึ้นไหมคะหรืออย่างไร ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกทีดึงนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวแม่ก็จะได้แบบว่าไปได้แบบว่าสุดๆไม่ต้องใช้ไมค์เออโอเค ปล่อยมันนะคะ ปล่อยมันตามเรื่องตามราวนะคะอ่ะมาที่รักจ๋าที่รักของคน ใช่ฉันคือที่รักของทุกคนใช่ไหมใช่ ฉันคือที่รักของทุกคนนะคะอ่ะ คือ ตอนนี้นะคะตอนนี้คือกลับ สู่ภาวะปกตินะคะเขาเรียกว่าภาวะที่ผ่านมามันคือภาวะความท้าทายนะคะภาวะความท้าทายที่หายเข้าลึกแต่ว่าหายเข้าลึกจะเข้าลึก นะคะจะเข้าลึกนะก็ เอ่อ และแล้วนี้นะคะตอนนี้นะ ถามว่า แม่น่ะยังกินแล้วออกกำลังกายเหมือนเดิมไหมก็ก็มีออกกำลังกายนะคะก็ห้าวันนะห้าวันในเจ็ดวันก็พักสองวัน เนาะประมาณห้าถึงสิบนาทีนะคะแล้วก็ที่สำคัญแม่นะคะตัวแม่เองนะควบคุมอาหารค่ะนะควบคุมอาหารเลยนะคะอย่างแบบอืมก็ยังเคร่งครัดอยู่นะนะคะก็ยังเคร่งครัดอยู่นะนะคะความหวานไม่เลยนะคือมีอยู่น้อยมากกับความหวานนะแต่ก็ยังมีนิดนึงนะก็ช่วงของผู้หญิงเนาะวันนั้นของของเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออผอมลงมากกว่านี้ก็คือว่าไม่มีอะไรจะกินค่ะนะคะ เออนะคะลูกค้าก็หายไปไหนหมดไม่รู้นะคะล้อเล่นล้อเล่นนะหยอกหยอกหยอกนะคะ ก็เออ แม่หุ่นดีขึ้นมา ใช่สิใช้วันละร้อย ตอนนี้คือสี่ท้องสี่ท้อง นะไม่ไม่กวนนะไม่กวนกันนะโอเคค่ะนะคะก็จึงทำให้เอ่อหุ่นดีขึ้นแล้วก็มันมันเหนื่อยเนาะต้องเที่ยวไปเที่ยวมาโรงพยาบาลแล้วก็ต้องเลี้ยงเจ้าแฝดด้วยนะคะแล้วก็โอ้โห ร้านซักรีดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะไม่มีเยอะแต่ก็แต่ก็ทำให้ดีที่สุดนะคะทำให้ดีที่สุด ตอนนี้แม่อ้อยนะคะเป็นเป็นลูกนะเป็นลูกนะของแม่ทิพย์นะคะแม่ทิพย์สวยรวยเก่งใครที่สงสัยนะหลายคนสงสัยมากเลยนะคะว่าแม่ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงนะ ไม่กวนนะคะเด็กๆไม่กวนแม่นะคะ ขอเวลาก่อนเด้อลูก นะคะ คืออยู่สายเดียวนะแม่ทำอะไรอยู่ไหมเราแม่มากี่เดือนนะตอนนี้คือหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนนะหนึ่งปีสี่เดือนนะที่กินโปรตีนโบตาพีนะคะแล้วก็ถ้าทำให้แม่อ้อยมีหุ่นดีขึ้นนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะไม่เหมือนคนอายุสี่สิบคนอื่นอ่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะไม่ใช่ว่าคนอายุสี่สิบจะไม่สวยนะคะคนมีลูก คนมีลูกแล้วจะไม่สวยนะคะมันอยู่ที่ตัวเรา นะคะเด็กๆขาเบาๆหน่อยค่ะถ้าไม่อย่างนั้นก็เข้าไปในบ้านก่อนนะคะ อ่ะถ้าก็ต้องเงียบค่ะ นะคะขอบคุณค่ะ นะอ่ะต่อ เอ่อว่าแล้วก็กินเลยนะคะเช้านี้ก็ยังไม่ได้กินเท่าไหร่
ไม่เอากินไปแล้วนะ
ค่ะดีแล้ว
เอากินไปแล้วคอ เอากินได้เจ๊กินน้ำได้อยู่ เจ๊กินน้ำได้อยู่ไหม
โยดโยดโยดไม่ต้องขยับ
เจ๊กินน้ำได้อยู่อ่ะ
อืมนะคะ แม่อ้อยนะคะเป็นลูกของแม่ทิพย์ สวยรวยเก่งที่ทุกคนเห็นทุกวันทุกวันนางก็จะไลฟ์สดทุกวันผมสั้นๆบ๊อบๆนะคะหน้าตาแบ๊วๆนะคะตอนนี้โคตรแบ๊วเลยนะคะยิ่งดูเหมือนเด็กเข้าไปอยู่เด็กสิบห้าเข้าใจปะตอนนี้คือนางเหมือนเด็กสิบห้าไปแล้วนะคะแม่อ้อยเลยแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันจะเป็นอีเพิงอย่างนี้ไม่ได้นะคะฉันจะมัวเลี้ยงลูกฉันจะมัวอ่าโศกเศร้าเหงาหงอยไม่ได้เลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่แข่งนะแม่ไม่ใช่แข่ง ไม่ได้แข่งกันแต่แข่งกับตัวเองนะคะ เด็กๆคะ นะคะแล้วก็เป็นสายงานของใครนะเป็นสายงานของแม่สานะคะแม่สาแล้วก็ลงมาก็ของอ่า แม่ปุ๋ยนะคะแม่ปุ๋ยเชียงแสนนะคะก็จะลดหลั่นกันมาตามระดับชั้นนะคะระดับชั้นยังไง ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปไหนเลย
นะคะก็จะมีระดับชั้นเด็กๆเรา ทำยังไงก็เข้าไป นะคะนี่คือระดับชั้นที่ เอ่อ แม่อยู่นะคะแล้วก็เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ งานที่ที่มากกว่านะคะก็รู้สึกความสุขดีนะคะ ก็มีความสุขดีแหละเห็นตรงไหมเด็กๆหัวเราะกันเห็นไหมคะก็ แล้ว คิว แอนด์ เอ คืออะไรแม่กินมานานแค่ไหนหนึ่งปีสี่เดือนนะคะหนึ่งปีสี่เดือนก็พยายามไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะก็พยายาม ควบคุมอาหารไว้ก่อนนะคะควบคุมความหวานงดหวานไว้ก่อน
ต้องบต่อ
ส่วนตัวนะคะส่วนตัวนะ แล้ว อะไรอ่ะ
ได้ถอย
คือบางคนบอกแม่ไปไหนอะอะไรเงี้ยมันก็เกิดความท้าทายในชีวิตนั่นแหละนะคะพูดพูดเยอะไม่ได้นะคะพูดออกสื่อก็ไม่ได้อีกนะคะเป็นการ ก็พูดพูดรวมแล้วกันนะคะมันมันมีภาวะความท้าทายในชีวิตอะเนาะนะมันทำให้ ตัวแม่เองเนี่ยนะเกิดความเข้มแข็ง กว่า
จะไป
เกิดจิตใจที่มันแบบโหเข้มแข็งไม่ได้ละนะคะรู้เลยว่าเด็กๆ อีกครั้งเดียวนะวันนี้จะไม่ได้กินนมเปรี้ยวนะถ้าเสียงดังอ่ะ
ไม่กินไม่กินแล้วนะ
แล้ว แม่เอาพลังงานที่ไหนมาเลี้ยงลูกสี่คนนะคะเลี้ยงลูกสี่คนได้ไงทั้งวันนะคะก็บอกแล้วไงว่าเม็ดม่วงของเรานะคะเม็ดม่วงของเราเนี่ยทำให้ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กรดอะมิโนสิบแปดชนิดนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันเข้าใจปะ บางคนกินสองกินสามกินสี่อะไรแล้วแต่นะคะแต่แม่อ้อยกินวันละสองนะตอนนี้นะคะ
ช่วยกัน
กินวันละสองเท่านั้นนะคะก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วก็โรคเขาเรียกว่ากระเพาะนะคะโรคกระเพาะของตัวเองดีขึ้น ร่วมกับการกินอาหารทุกมื้อไม่อดนะคะไม่อดเลยนะ <laughs> ไม่มีการอดนะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่ไม่มีความรู้เลยว่าในการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักของตัวเองเนี่ยนะคะจากอีเพิงอีอ้วนอีดำอีทุกอย่างอีแก่ทุกอย่างที่ผัวแบบ เบะปากใส่นะเจ้าผัวบ่เคยแบบคือผัวเคยหมั่งมืนเนี่ยเข้าใจก่อน ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะพูดเลยว่าผัวถ้าสามีแบบไม่ยอมอืมนะคะไม่มาแอแม้แต่หางตานะคะก็ต้องกระจกค่ะลูกนะคะส่องกระจกแล้วดูตัวเองว่าดีพอหรือยัง อ่ะ บอกได้แค่นี้นะคะผู้หญิงหัวอกผู้หญิงนะคะดีพอหรือยังเท่านั้นเองนะเมื่อก่อนแม่อ้อยก็ไม่ได้ชอบแต่งตัวอะไรหรอกค่ะนะคะไม่ได้ชอบแต่งตัวอย่างนี้ไม่ได้แบบโอ้โหเป็นคนง่ายๆสบายๆแต่สบายเกินเข้าใจปะ มันสบายเกินมันรู้สึกแบบเออเสื้อขาดกูก็ใส่ได้วะเข้าใจไหม เออกินอะไรก็กินได้วะขอให้กินคือความคิดตลอดเฮ้ย กูเกิดมาแบบก็กินเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราเกิดอ่าเขาเรียกว่าร่างกายเราสะสมไขมันเนาะ สะสมไขมันยิ่งเราอย่าเล่นน้ำฝนเข้าไป เด็กๆปุ่นนะเรื่องบทไปเลยอ่ะท้ายนี้ค่ะที่จากคนหารักจ๋า จากของอ้อยนะคะคือจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าคุณจะลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกไม่ว่าจะมีผัวมากี่ร้อยคนนะคะไม่ว่าคุณจะผ่านสมรภูมิมาเท่าไหร่นะ คุณ ไม่ใช่ว่าแม่ว่าไม่เคยลองไม่เคยกินนะคะตั้งแต่ A A ถึง Z นะคะกินมาเหมือนกันนะคะโยโย่ ก่อนที่แม่อ้อยจะเจอโบเตอร์พีเนี่ย แม่อ้อย พุ่งไปถึงหนึ่งร้อยเก้ากิโล หนึ่งร้อยเก้ากิโลดอก นะคะไปดูปักหมุดได้เลยนะคะหน้าปักหมุดไว้เลยนะคะไปดูได้เลยว่า ตอนนั้นน่ะแต่เสียดาย เสียดายนะคะว่าไม่ได้เก็บภาพเก่าเยอะไม่ได้เก็บเยอะนะคะเป็นคนที่ชอบล้างโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาไม่เข้าใจสุดท้ายคือมีรูปอยู่แค่นั้นนะคะตอนนี้คือเป็นรูปใหม่ก็ดีไปอย่างนะเราก็จะได้เออมีเขาเรียกว่ามีความทรงจำใหม่ๆที่ดีมากขึ้นเข้าใจไหม ใครที่แบบว่ายังปล่อยตัวอยู่ ยังปล่อยตัวนะคะ
ของเหรอ
วันนี้ไม่กินวันนี้จะกินนมเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้สินะ
โอเคเลยโดยจิตอร่อย
อืม ไม่ว่าคุณจะผ่านสมรภูมิใดๆก็ตามเราไม่พูดเนาะเราไม่พูดออกไลน์นะคะ ถามแม่อ้อยได้เลยถามทักถามหลังไมค์ได้เลยค่ะนะคะว่าแม่หนูผ่านอย่างนี้มา A ถึง Z เนี่ย หนูสามารถลงได้ไหมหนูสามารถทำได้ไหมแม่ เออ เราคุยปรึกษากันนะแบบเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักเดี๋ยวรัก เนาะเออเอาแบบเพื่อนรักกันเลยนะคะคุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าหนึ่งปีสี่เดือนห้าเดือนของแม่เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าพัฒนาการเนี่ยมันเป็นแบบไหนกินแล้วมีความรู้สึกยังไงกินแล้วได้อะไร เนาะแล้วจะคุ้มค่าในในเงินที่คุณเสียไปหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะทักมาถามกันได้เลยค่ะไม่ต้ องตัวนะคะ แต่บางทีก็อาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีแอป เอออ่ะสุดท้ายนี้ค่ะนะคะวันนี้ไลฟ์นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกจะกลัวกันแล้วนะคะอ่ะเจอกันไลฟ์หน้าหรือวิดีโอหน้าหรือ real time หน้าแล้วกันนะคะนี่ก็โทรดังเลยเดี๋ยวก็ซีนะคะอ่ะไปก่อนแล้วรักและคิดถึงและปรารถนาดีกับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะแม่อ้อยทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันนะคะ โอเคไหมอืม โอ้ย